PS กับ KOG นะครับ อีวอสครับโดนดิมนะเก็บ ออกจากเกมไปแล้วนะครับ ตัวสุดท้าย โอ้ PS Dew ครับโอ้โจโจ้ยังดึงขึ้นมาได้นะครับ โอ้นายพันน็อกสต็อปแล้วระเบิดครับตามไปโอซาก้าเข้ามาอุ้ยโดนยิงเจ็บมากเลยโอซาก้าน็อกดาเลน เอาเป็นโจโจ้ครับน็อกดาเลนไปครับ เราเป็นทางด้านของโอซาก้าไปน็อกสต็อปได้ PS Dew ยิงกับเควินอยู่โจโจ้ล่วงไปแล้วนะครับไอ้น้องดิวนี่เล่นดีนะเนี่ยน้องดิวเนี่ย เล่นดีมากเนี่ยน้องดิวเอา triple knock ไปเลยนะเนี่ย น้องดิว triple knock นะ โอ้โหแล้วยิงซ้ำด้วย น้องดิวจะ4 kill นะเนี่ย ถ้าไม่โดนในพันโอ้ยดิวเอาหมดเลย โอ้โห น้องดิวเอาหมด PS โคตรตึง ใครรู้จักมั่ง อลาสก้าครับน็อกดิวไปแล้วโอ้โหตอนนี้อลาสก้ามาแล้วว่ะ เกมท้ายๆเริ่มมาแล้วว่ะ CG คะแนนก็ตามอยู่ไม่เยอะนะครับ 6-7 คะแนนเองนะคะแนนลุ้นกันแล้วครับตอนนี้ครับ2ที่สุดท้ายโมโม่น้องบิวปี้ดาเลนน้องโมโม่ครับอลาสก้าคนเดียว PS เหลือ2คนครับ ดาเลนเก็บโมโม่ไปแล้วนะครับ เรียบร้อยก็ CGGG จบอันดับ2ครับ แกรนเอ็กซ์คลูซีฟ ดูว่าใครจะเป็นใครนะ9คนนะครับ3 3 3 3 4หรือเปล่า ลงไป3 2 4ครับ แล้วโอ้โหโจโจ้ครับยิงพยายามจะยิงอยู่แล้วเก็บคิวก่อนครับโอซาก้าโอ้จะเก็บคิวครับ แล้วเขาดึงขึ้นมาได้ครับโจโจ้จะเอาคิวได้ไหมแล้วไม่ได้ด้วยครับ ไต่ขึ้นมาจะมาช่วยเพื่อนครับแล้วข้างหลังเข้าแล้วครับเป็นทางด้านของ PS ครับ เรียบร้อยครับเป็น KOG จบอันดับ3ไปแล้ว Blue Wave ครับมาโดนทางด้านของ PS ยิงตายแชมป์ครับ PS เกมนี้ ทีมพี่เมฆคือยานาหลังฉันดี ใช่แล้ว